ใจคอจะไม่ช่วยแม่ทำอะไรเลยใช่ไหมนอกจากจะเล่นเกมอะ
แม่หนูก็ทำงานอยู่นี่ไงนี่แหละงานของหนู
เล่นเกมเนี่ยนะคือทำงาน
ก็หนูเล่นเกมเป็นงานนะแม่เดี๋ยวนี้โลกไปไกลถึงไหนแล้วเล่นเกมก็สามารถหาเงินได้ที่หนูทำอ่ะเขาเรียกว่าสตรีมเมอร์ เออไปเลยไปเลย
ใจคอจะไม่ช่วยแม่ทำอะไรเลยใช่ไหมนอกจากจะเล่นเกมอะ
อะไรแม่นี่ก็วันหยุดหนูเล้าหมูเล้าไก่หนูก็ล้างเสร็จหมดแล้วไง
วันหยุดลูกก็ต้องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เอาไปหางานทำไม่ใช่มาเล่นแต่เกมแบบนี้ เพื่อนในเกมอะคุยให้มันน้อยๆหน่อยเพื่อนในชีวิตจริงอะหาคบบ้าง
แม่หนูก็ทำงานอยู่นี่ไงนี่แหละงานของหนู
เล่นเกมเนี่ยนะคือทำงานบ้าไปแล้วหรือเปล่าลูกคนนี้ฉันไม่ได้โง่นะ
ก็หนูเล่นเกมเป็นงานนะแม่เดี๋ยวนี้โลกไปไกลถึงไหนแล้วเล่นเกมก็สามารถหาเงินได้ที่หนูทำอ่ะเขาเรียกว่าสตรีมเมอร์
ไม่ต้องมาโกหกสตินสตุนอะไรฉันไม่เข้าใจ เล่นเกมหาอะไรจะหาเงินได้ ทำไมฉันไม่เคยรู้เลยว่าเล่นเกมแล้วได้ตังค์อ่ะ ถ้าฉันรู้ว่าแกยังเล่นอีกนะจะทุบพันให้หมดเลย
นี่ถ้าแม่ไม่รู้อ่ะก็หัดเปิดใจฟังกันหน่อยได้ปะไม่ใช่วันๆเอาแต่โวยวายบังคับนู่นนี่ถ้าแม่ไม่ได้รักลูกแล้วจะคลอดหนูออกมาทำไม
ทำไมฉันต้องฟังแกด้วยฉันเป็นแม่แกนะถ้าฉันรู้ว่าฉันคลอดแกออกมาแล้วแกจะมาเถียงฉันแบบนี้ฉันไม่เสียแรงให้แกเกิดมาหรอก คือฉันเห็นแกเล่นเกมอีกรอบหนึ่งนะฉันจะทุบพันให้หมดเลย หนูไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะฮะ
แม่ยุ่งอะไรด้วยอ่ะหนูหามันไม่ได้จากการเล่นเกมที่แม่หาว่าเพ้อเจ้อไงคะ
หนูไปทำงานผิดกฎหมายมาใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ผิดกฎหมายอะไรแม่แม่ไม่เข้าใจงานของหนูเลยอ่ะถ้าแม่ไม่ให้กำลังใจอ่ะก็อย่าทำร้ายจิตใจกันได้ปะ
การันใจงั้นเหรอฉันต่างหากที่ต้องการการันใจฉันคลอดแกออกมาเพื่อแกกตัญญูฉันช่วยฉันทำมาหากินไม่ใช่สร้างปัญหาแบบนี้
นี่หนูไม่ได้สำคัญอะไรกับแม่เลยใช่ไหมนอกจากใช้หาเงินเลี้ยงดูแม่ตอนแก่อะ
ก็เออสิวะถ้าฉันรู้ว่าแกคลอดออกมาจะเป็นแบบนี้ฉันไม่เลี้ยงให้เสียข้าวสุกหรอกเลี้ยงหมายังดีกว่าอีก
ได้ ถ้าหนูทำให้แม่ผิดหวังขนาดเนี้ย หลังจากวันนี้หนูจะไม่มาให้แม่เห็นหน้าอีก
ไปเลยไปไกลๆเลยกูจะรอดูว่าผู้ใหญ่ไปรอดสักกี่น้ำอยากกลับมาใจเห็นได้อีกนะ
หนูจะทำให้แม่เห็นว่าหนูพูดจริง แม่รอดูหนูหน่อยนะคะ หนูจะรีบทำให้สำเร็จแล้วกลับมาดูแลแม่นะ